มีนาเนี่ยยังมีเวลาอยู่ห้าวันเราก็จะรีบเร่งประชุม ประชุมกรรมการเพื่อ setting เข้าใจไหมเนื่องจากกรณีอุบลรัตน์เนี่ย ยังมีงานมหรสพวันนี้ก็ยังมีอยู่เราก็เลยว่าช่วงยังยังมีอยู่เนี่ยเกรงว่าอาจจะมีเหตุการณ์คล้ายๆวันเมื่อวานเนี่ย
ก็เคลียร์ตามมาซ้ำ
เคลียร์ตามเคลียร์ตามมา
แล้วก็แต่กับ
อ่า
อยู่ใน
แต่แต่หมายความว่าไอ้ไอ้ไอ้คนที่เลี้ยงเนี่ยเขาก็อ้างว่าเขารู้จักกับคนนี้ไม่ติดใจกับแล้วก็ยี่สิบพฤษภาเราก็จะซ้อมการการฉีดวัคซีนแต่เนื่องจากวัคซีนเราประกาศวันนี้ว่าจะเข้ามาเราเดือนเมษาคือหนึ่งเมษาเนี่ย วิธีการของเราก็คือว่า
ในตอนนี้นะครับได้มีการเสนอแผนการกระจายวัคซีนนะครับวัคซีนก็คือซิโนแวคนะฮะซิโนแวคนี้เป็นของประเทศจีนนะครับซึ่งก็มีการฉีดนะครับในเบื้องต้นนะครับจำนวน แปดแสน โดสนะครับกระจายในกลุ่มเป้าหมาย ยี่สิบสอง จังหวัดนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการกระจายในกลุ่มควบคุมการระบาด สามแสน โดสเนี่ยนะครับที่จังหวัดสมุทรสาครกรุงเทพ แม่สอดจังหวัดตากปทุมธานีสมุทรปราการนนทบุรีนะครับของขอนแก่นเราเพิ่งแจ้งได้รับทราบว่าเราเป็นอยู่ในกลุ่มจังหวัดที่เป็นจังหวัดอยู่ในกลุ่มฟื้นฟูเศรษฐกิจและก็เป็นอยู่ในกลุ่มจังหวัดท่องเที่ยวแปดจังหวัดซึ่งจะได้รับจำนวนทั้งสิ้น สองแสนสี่หมื่น โดสนะครับซึ่งก็หมายความว่าใน สองแสนสี่หมื่น โดสนะครับขอนแก่นเราได้รับการกระจายมา หนึ่งหมื่น โดสนะ หนึ่งหมื่น โดสก็หมายความว่า หนึ่งหมื่น โดสดังกล่าวเนี่ยนะครับจะเป็นยี่ห้อซิโนแวคแล้วก็จะมีการฉีดในช่วงเดือนเมษายนนะครับที่จะถึงนี้นะครับซึ่งตอนนี้ทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดเองก็ได้ลงนามแต่งตั้งให้ มีคณะอนุกรรมการการพิจารณานะครับบริหารจัดการวัคซีนโดยมีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดนะครับท่านศรัทธาคชพลายุกต์นี้เป็นประธานซึ่งก็จะมีการประชุม เตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะ ให้ได้รับการจัดการนะครับในวัคซีนในในกลุ่มเป้าหมายนะครับทั้งสี่กลุ่มเช่นอันที่หนึ่งบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งเรามีการเรียงลำดับไว้แล้วเนี่ยนะครับแล้วก็กลุ่มผู้ป่วยโรคเรื้อรังต่างๆเช่นกลุ่มเบาหวานความดันนะครับกลุ่มผู้ป่วยโรคเขาเรียกว่าเส้นเลือดสมองผู้ป่วยโรคไตวายนะภูมิคุ้มกันบกพร่องมะเร็งพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มผู้สูงอายุแล้วก็กลุ่มที่สี่ก็คือกลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องอื่นๆนะครับที่จะได้มีการประชุมกันพิจารณานะครับท่านผู้ว่าก็ได้เร่งเร่งรัด ว่าเนื่องจากเราได้รับมอบหมายแล้วก็มีหนังสือสั่งการด่วนมาใน หนึ่งหมื่น โดสเนี่ยนะครับกรรมการก็ได้เอารายชื่อมาพิจารณาว่าใครควรจะได้รับการฉีดล็อตนี้นะครับซึ่งนำเรียนว่าล็อตนี้เป็นล็อตที่ ใช้ในการที่จะมากระตุ้นในเรื่องของจังหวัดฟื้นฟูเศรษฐกิจของพวกเรานะครับเราเป็นหนึ่งในแปดจังหวัดที่ได้รับวัคซีนจำนวน หนึ่งหมื่น โดสสำหรับ กลุ่มที่เกี่ยวข้องเพื่อที่กระตุ้นเศรษฐกิจนะครับส่วนล็อตใหญ่ นะครับยังคงเป็นเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งวัคซีนในล็อตใหญ่เนี่ยในเบื้องต้นได้แจ้งมาว่าเป็นวัคซีนของยี่ห้อแอสตราเซเนกานะครับซึ่งก็ ทั้งประเทศจะมีทั้งหมด ยี่สิบหก ล้านโดสในในในรอบเดือนมิถุนายน เราก็ยังไม่ทราบว่าเราจะได้รับจัดสรรในในในยี่ห้อของแอสตราเซเนกานี่ยังไงนะครับ แต่นำเรียนว่าใน หนึ่งหมื่น โดสนะครับเป็นของซีโนแวคยี่ห้อซีโนแวคจากประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ ซึ่งก็จะได้มีการ จัดสรรนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเหมือนกับหลายจังหวัดที่มีการว่าให้ ไอ วี ไอ พี ต่างๆไปนะครับ ซึ่ง วี ไอ พี จริงๆแล้วก็ต้องเข้าใจกันว่า วี ไอ พี ในความหมายของทางด้านการควบคุมป้องกันโรคเนี่ยก็คือ วี ไอ พี ในในกลุ่มที่สี่ครับ กลุ่มที่สี่หมายความว่ากลุ่มผู้ที่เกี่ยวข้องอื่น ซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มนักข่าวแล้วก็ได้นะฮะที่ไปออกติดตามข่าวในพื้นที่มีโอกาสพบปะนะครับหรือแม้กระทั่งกลุ่มที่เป็น คนที่ต้องมีโอกาสสัมผัสคนนะฮะเช่น คนที่สัมผัสในกรณีที่เรือนจำอย่างเงี้ยนะฮะหรือทางบขสที่อาจจะต้องสัมผัสคนมากมายหรือแม้กระทั่งตามด่านต่างๆนะครับเช่นตำรวจเช่นอปพร ในกลุ่ม ซึ่งเราก็มีการไล่ไล่เช็คว่าเราคงเน้นในกลุ่มดังกล่าวว่ามีกี่ด่านยังไงในช่วงระบาดระลอกแรกมีรายชื่อยังไงบ้าง ถ้ามันอยู่ในรายนั้นเราก็สามารถจัดการง่ายนะครับ หลักการก็คือว่าเราจะแบ่งทั้งหมดสี่กลุ่มตามหลักการอันที่สอง คือกลุ่มไหนที่เรียกว่าสัมผัสนะครับในระลอกแรกที่เรียกว่า มีโอกาสเสี่ยงดังกล่าวเนี่ยนะครับแล้วเชื่อว่าพอจะต้องมีเหตุการณ์ต่อไปเนี่ยคนกลุ่มดังกล่าว ก็อาจจะต้องถูกนำมาปฏิบัติหน้าที่กรณีถ้ามีการระบาดระลอกต่อๆไปเนี่ยซึ่งก็ถือว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงที่จะต้องจัดการ ส่วนผู้สื่อข่าวเองนะครับถ้าเป็น work from home กลุ่ม work from home นี่จะเป็นกลุ่มท้ายๆนะแต่กลุ่มที่ออกออก field สนามเนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยก็น่าจะได้รับการพิจารณา แต่ยังไงก็ตามนะครับ เนื่องจากวัคซีนที่ส่งมาก็เป็นระลอกแรกที่ที่ส่งมามอบให้เนี่ยนะครับ ก็หมายความว่าล็อตแรกที่ส่งมา หนึ่งหมื่น โดสเนี่ยเขามีเป้าหมายชัดเจนว่ายังอยู่ในสี่กลุ่มนะครับ แต่เป้าหมายที่ให้มาเนี่ยเป็นการ ให้แปดจังหวัดที่อยู่ในแผนฟื้นฟูเศรษฐกิจนะครับ โดยใช้วัคซีนในล็อตในล็อตแรกที่เข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ในเดือน กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาคือ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับถามว่าวัคซีนนี้ เป็นยังไงนะครับซีโนแวคนี้จะเป็นวัคซีนที่ ฉีดสองโดสเหมือนกันฮะแต่ห่างกันสามสัปดาห์นะครับต่างกับ วัคซีนแอสตราเซเนกาซึ่งก็ฉีดสองโดสเหมือนกันแต่จะห่างกันสิบสัปดาห์นะครับซึ่งในโดยนัยยะก็คือ เขามีคนถามว่าครั้งที่หนึ่งฉีดซีโนแวคครั้งที่สองฉีดแอสตราได้ไหมอันนี้โดยหลักการเองเนี่ยนะครับยังไม่ approve นะฮะยังยังไม่มีการ บอกว่าจะต้องไงแต่โดยหลักการก็คือทางรัฐบาลเองก็จะบอกว่าเวลาให้วัคซีนเนี่ยเขาจะให้มาต่อคนเนี่ยทั้งสองเข็มเลยทั้งสองโดสเลยนะครับในล็อตเดียวกัน นะครับยกเว้นว่าจะมี งานวิจัยหรือทางกรรมการบริหารจัดการวัคซีนระดับประเทศมีข้อสั่งการอะไรเพิ่มเติมนะครับอันนี้ก็เป็นสองเรื่องที่อัปเดต ส่วนเรื่องอื่นนะครับก็เป็นเรื่องที่ เรียกว่าสถานการณ์โควิดนะครับคนไข้รายที่สิบสี่ของเราที่เป็นชาวนอร์เวย์เนี่ยนะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์นะครับก็ admit ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดวันนี้วันที่ยี่สิบห้าก็ สี่ห้า วันละก็ยังอยู่ในอาการปกตินะครับไม่มีอาการผิดปกติใดก็ยังอยู่ในห้องความดันลบแล้วก็ได้รับการดูแลโดยการที่จะให้การดูแลทั้งทางด้านการแพทย์นะครับอย่าง อย่างเต็มที่นะครับก็ไม่มีลักษณะของการที่มีอาการผิดปกติใดๆนะครับก็อีกเรื่องหนึ่งก็คงจะต้องรอ confirm อีกรอบหนึ่งทราบข่าวว่าตอนนี้อาจจะมีการเดินทางของคนขอนแก่นเรานะครับไปมาหลายที่กันก็อาจจะมีหลายๆคนที่ อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วไปตรวจ นะครับยังไม่รอผลตรวจก็กลับพื้นที่ก็มีอย่างเงี้ยนะฮะก็กำลังรอรายงานอยู่ว่าผลดังกล่าวเป็นยังไงซึ่งก็จะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลกันนะครับในในลักษณะที่ว่ากัน สำหรับในเรื่องของไทม์ไลน์นะครับต้องเรียกว่าเป็นหน้าที่เป็นมติของกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเรานะครับซึ่งก็นำเรียนว่าในเชิงลึกในเชิงการสอบสวนเรามีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนนะครับแต่อันไหนที่ยังไม่ชัดยังไม่มี document ประกอบเนี่ย เป็นแค่คำบอกเล่าเนี่ยเราจะยังไม่เปิดเผยนะครับต้องนำเรียนเพราะว่าอาจจะส่งผลต่อความเชื่อถือได้ว่าอย่างยกตัวอย่างเช่นผู้ป่วยรายที่สิบสี่นะครับเดินทางมาเวลาไหนตอนนี้เราก็ได้รับหนังสือยืนยันจากสนาจากสายการบินเรียบร้อยแล้วนะครับว่าเป็นสายการบินไทยสมายนะครับเวลาประมาณเที่ยงสี่สิบนาทีนะครับแล้วก็รายชื่อทั้งสามแถวแรกสามแถวหลังดังกล่าวเนี่ยเราก็ได้รับรายชื่อมาและเราก็มีการนัดนะครับวันนี้ผู้ผู้ที่สัมผัส นะฮะทั้งในชุมชนที่ผู้ป่วยรายที่สิบสี่ที่เป็นชาวนอร์เวย์อายุเจ็ดสิบสี่รายเจ็ดสิบสี่ปีเนี่ยนะครับกับผู้ที่นั่งสัมผัสที่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับเราก็ได้มีการนัดหมายนะครับมีรายชื่อแล้วก็มีที่อยู่นัดหมายให้มาตรวจวันนี้ละวันที่ห้าเนี่ยนะครับตัวนี้ทุกคนละนะครับทุกคนละ นะครับรวมรวมถึงอีกคนหนึ่งที่ อยู่ในพื้นที่ของอำเภอบ้านบ้านบ้านไผ่ซึ่งก็มีความเกี่ยวเนื่องกัน เราให้ทางบ้านบ้านไผ่ได้ช่วยดูว่าทาง สะดวกยังไงเพราะว่าตอนนี้การแค่ตรวจเนี่ยเราสามารถสวอปได้ในทุกโรงพยาบาลอยู่แล้วนะครับแล้วก็ส่งตรวจที่เดียวกัน ถ้าถ้ายังไงผลคงออกประมาณไม่เกินพรุ่งนี้นะครับก็คงคิดว่าน่าจะทราบผลทั้งหมดก็หวังว่าคงจะไม่มีการติดเชื้ออะไรเหตุผลก็คือว่าช่วงระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันก็ ไม่ไม่ไม่นานเพราะว่าการการที่อยู่ด้วยกันมีมีความเสี่ยงก็คือต้องอยู่ด้วยกันอย่างน้อยสามชั่วโมง นะครับต้องเป็นพื้นที่ปิดนะครับแต่ถ้ามีการใส่หน้ากากด้วยเนี่ยก็ยิ่งทำให้ลดความความที่จะติดได้ได้เยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าทั้งผู้ที่อยู่ทั้งหมดก็คง รอรอผลอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเป็นยังไงอันนี้ก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์ทั้งหมดนะครับซึ่งก็อาจจะมีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าจะมีผู้ป่วยที่เดินทางเข้าจังหวัดขอนแก่นเราได้ไปตรวจนะครับแต่ไม่รอผลตรวจนะแล้วก็พื้นที่เราก็อาจจะกำลังติดตามดู confirm ดูว่าถ้าเป็นผลยังไงแต่ต้องนำเรียนว่าตอนนี้ขอนแก่นเราไม่มีการเกิดโรคในพื้นที่เราแต่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เดินทางจากที่อื่นมาและเสร็จแล้วมาขอใช้บริการรักษาทางการแพทย์และสาธารณสุขของเราก็